ถ้าเรามีพลังมากเหมือนในเกมก็คงดีอะเนาะ
อย่าฉันกลัวแล้วให้เวลาฉันหน่อย ขอเวลาฉันอีกหน่อยเถอะจ้า
เฮ้ย นั่นป้ากำลังโดนทำร้ายนี่ เอาไงดีเนี่ย
อย่าทำฉันเลย
ทำร้ายผู้หญิงเหรอ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย อยู่ในโลกแห่งความจริงเราจะไปสู้ใครเขาได้ ถ้าเราได้กลับไปในเกมก็คงดีอะ แต่ถ้าเราเข้าไปในเกม เราก็จะมีพลังไม่อ่อนแอเหมือนตอนนี้
เอ้าอาร์ตยังไม่รับอีกเหรอ
ยังเลยอ่ะ โทรเป็น10 สายแล้วเนี่ย
งั้นเราไปหาอาร์ตที่บ้านกันเถอะเผื่ออาร์ตนอนอยู่
อาร์ต อาร์ต บ้านเงียบๆอ่ะไม่เห็นมีใครเลย
ปกติอาร์ตก็ไม่ชอบออกไปไหนนะ
โทรไปก็ไม่รับ แล้วเนี่ยบ้านก็ไม่ล็อกอีก พี่ดีมพึ่งเกมมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
หรือว่าอาร์ตจะเข้าไปในเกม
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเราต้องรีบเข้าไปช่วยนะจำได้ปะว่ารอบที่แล้วอ่ะกว่าเราจะผ่านมาได้มันยากขนาดไหน
เข้าไปช่วย นี่เราต้องเข้าไปในเกมอีกแล้วเหรอ ไม่เอาอ่ะในเกมมันอันตราย
พึ่ง แต่อาร์ตต้องการคนช่วยนะ เราจะปล่อยให้อาร์ตอยู่ในเกมตลอดไปจริงเหรอ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วหนูจะเข้าไปในเกมด้วย
งั้นเราไปรีบเล่นเกมกันดีกว่า
เฮ้ยนั่นไงอาร์ต โห นี่ดีใจที่เจอพวกเราขนาดนี้เลยเหรอ อ้าว วิ่งไปไหนอ่ะ เอ้ยงูทุกคนหนีแล้ว รอด้วย พี่ดีมรอด้วยสิ พี่ดีมไปกันแล้ว
มาตรงนี้ก่อนเร็ว
ไอ
โอ้ดูดิเขามีสองชีวิตแล้วเนี่ย
เห็นไหมอ่ะเขาบอกแล้วว่ามันอันตรายแล้วนี่อานึกยังไงถึงเข้ามาในนี้อีกเนี่ย
ก็เขาแค่อยากแข็งแกร่งตลอดไปนี่
แต่ยังไงเราก็อยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้หรอกนะอาร์ตเพราะเรามีแค่3ชีวิตกับตัวอะไรอีกก็ไม่รู้ ที่นี่มันอันตรายเกินไป
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงต่อไปอ่ะ
ตามมาแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่จูแมนจี้ ครั้งนี้พวกคุณก็จะได้รับภารกิจสุดท้าทายที่จะได้ช่วยจูแมนจี้ไว้อีกครั้ง
ครั้งนี้พวกเราต้องทำอะไรบ้างคะ
คุณต้องเอาอัญมณีไปไว้บนจุดสูงสุดของยอดเขา และอย่าลืมตะโกนชื่อมันด้วยล่ะ เอาล่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี และอย่าลืมเอาชีวิตรอดให้ได้ล่ะ
เฮ้ยแผนที่มาแล้ว
เอาล่ะทุกคน ทีนี้เราต้องระวังให้มากกว่าเดิมนะ เพราะด่านของเกมแต่ละด่านมันมีความยากและอันตรายมากกว่าเดิม
งั้นเรารีบเล่นเกมนี้ให้จบกันเถอะ
ไปทางนู้น
เฮ้ยไดโนเสาร์ตัวน้อยหน้าตาน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลย
พี่ดีมไปเล่นกับมันเดี๋ยวแม่มันก็มาหรอก
ไม่หรอกพึ่งดูดิมันน่ารักจะตาย
พี่ดีมแม่มันมาแล้ว
เฮ้ย
หนีเร็วแม่มันห่วงลูก
ทีนี้เราจะทำไงต่ออะ
พึ่ง ในกระเป๋ามีอะไรบ้างอะ
มีแต่ระเบิดเนี่ย
เอามาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย
ถือไว้ทำไมเนี่ย
โหอาร์ตไงเป็นงี้เนี่ยดูดิตายฟรีเลยอะ
ใครจะไปรู้ว่าเขาปาไม่ไปอ่ะ
ไอ้แล้วนี่ยังอีกไกลไหมกว่าจะถึงภูเขาอ่ะ
ไม่ไกลแล้วพี่ดีมมันอยู่ทางนู้นอะเรารีบไปกันเถอะไป
หิวอ่ะไม่หิวกันบ้างหรอยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
โอ้จะว่าไปก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย เอาเนี่ยเขามีขนมมาเอา กินนี่กันไปก่อนนะน่าจะลองท้องกันได้บ้างแหละ
ทำไมรู้สึกแปลกๆอ่ะ โอ๊ย ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ลืมไปเลยตัวละครในเกมของพึ่งอ่ะมันแพ้เค้ก
โอ๊ยทำไมทุกคนไม่เป็นไรเลยอ่ะและเนี่ยดูดิเหลือแค่ชีวิตเดียวเองอ่ะเขาจะรอดออกไปได้ยังไง และเนี่ยถ้าเขาหายไปอ่ะพ่อแม่เขาจะต้องตามหาแจ้งตำรวจแล้วก็ต้องกลายเป็นโรคซึมเศร้าแน่เลยอ่ะ
ใจเย็นก่อนพึ่งยังไงเราต้องออกไปได้แน่
ใช่พึ่งเดี๋ยวเรารีบทำภารกิจให้สำเร็จแล้วก็ออกไปได้น่ะ
ไปเรารีบไปกันก่อนเถอะ
ถึงแล้วสินะ ระวังตัวกันด้วยนะทุกคน
โอ๊ยตายแน่ตายแน่ๆเราไม่รอดแน่เลย
แต่ถ้าเราร่วมมือกันเราต้องรอดแน่พึ่ง
พี่ดีมรีบเอาอัญมณีกลับไปวางที่เดิมเถอะ
ในทางนี้พวกเราจัดการเอง
งั้นฝากด้วยนะ
เฮ้ยอาร์ตเดี๋ยวเขากับไอ้อะรอมันไว้เองอาร์ตรีบไปช่วยพี่ดีมเถอะ
ระวังตัวด้วยนะพึ่ง
เฮ้ยลูกแก้ว แย่แล้วจุดอ่อนเราคือพิษงู ทำไงดีอะ แต่ถ้าไม่ไปหยิบก็จะไม่มีใครรอดกลับไป
เฮ้ยพี่ดีม
อาร์ต รีบมาแล้ว
ทำไงดีไอ้เราจะตายกันไม่ได้แล้วนะ เอ้ยไม่รอดแน่ๆเลย
จูแมนจี้
เฮ้ยเรารอดแล้ว
พึ่งไอ
เราทำสำเร็จแล้วนะ
นี่อาร์ตต่อให้กลับไปปัจจุบันอ่ะเราก็ต้องภูมิใจในตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ดูอย่างในเกมนี้สิต่อให้อาร์ต skill จะเก่งแค่ไหนนะเราก็ต้องร่วมมือกันอยู่ดี
เข้าใจแล้วครับ
และทีหลังถ้าน้อยใจไม่ต้องแอบเข้ามาในเกมแล้วนะไม่มาด้วยแล้วน่ากลัว กลับมาได้แล้ว ไปเลย เอาเกมไปทิ้ง เอาไปให้ไกลๆบ้านเลยนะ
รู้แล้วนะขี้บ่นชะมัดเลยเรื่องแค่นี้ก็ต้องมาบ่นด้วย
DING DONG DAD